โอ้ยใครเนื้อน้อยมาทางนี้จ้า สวยเกิน
เคสนี้ก็เป็นเคสคนไข้ครับบินตรงมาจากสุพรรณตั้งใจมาปรับบุคลิกภาพกับคุณหมอหลังจากที่มีเพื่อนเคยมาเสริมไปแล้วครับผมเคสนี้เป็นเคสเสริมใหม่ครับคุณหมอวางซิลิโคนประมาณตาสองชั้นเคสนี้ request คุณหมอบอกว่าขอ slope ปลายพุ่งหน้าดูหวานๆดูละมุนให้หน่อยค่ะคุณหมอคุณหมอจัดให้ครับรอยด้านนี้คือรอยตอกฐานครับรอยอีกด้านหนึ่งก็คือรอยตอกฐานเวลาผ่านไปสัก หนึ่งถึงสอง เดือนจมูกคนไข้เรียวยาวเล็กเหลืออยู่เท่านี้ประโยชน์ของการตอกฐานคือทำให้ฐานจมูกคนไข้ที่อยู่ด้านข้างที่สูงเนี่ยหายไปนะครับคุณหมอตอกฐานให้สองข้างเลยครับคุณหมอเย็บอินเตอร์โดมครับรองปลายด้วยตัวเนื้อเยื่อเทียมสร้างความละมุนให้กับปลายจมูกถ้าอยากรู้ว่าหน้าหวานละมุนแค่ไหนลองเอียงด้านข้างสักนิดหนึ่งครับคนไข้อาประมาณนี้พอครับถ้าเกิดอย่างนี้เราจะพบว่าคุณหมอให้หัวตาสูงขึ้นประมาณหนึ่งครับรับกับเนินหน้าผากแอนโค้งสะบัดดีดบริเวณปลายขึ้นครับสร้างความละมุนให้กับปลายจมูกนะครับคนไข้เอียงซ้ายเอียงขวามองเองได้เลยครับชอบไหมครับคนไข้
ชอบค่ะ
ชอบนะคุ้มค่ากับที่เดินทางมาจากสุพรรณไหมครับ
คุ้มค่าค่ะ
คุ้มค่าเนาะสวยครับผม
ใครที่มีปัญหาเนื้อน้อยเชิญมาทางนี้เลย เอ บี Clinic แก้ได้ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย